ครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ยืมเน็ตของ ทรูมูฟ นะครับ ซึ่งเน็ตหมดก็ไม่ต้องกังวลนะครับสามารถยืมได้จาก ทรูมูฟ S นะครับ อันนี้จะเป็นระบบเติมเงินนะครับท่านผู้ชม มีทั้งให้โทรแล้วก็ ยืมเน็ตได้ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่สามารถกดยืมเน็ตนะครับ ใช้งานเน็ต สามจี หนึ่งสิบ อ่า จำนวน สิบ เมกะไบต์หรือ ห้าสิบ เมกะไบต์นะครับ ใช้ได้ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า น หรือประมาณเกือบเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ สามจี สิบ เมก กดที่ดอกจัน เก้าหนึ่งเก้า ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็จะมี ห้าสิบ เมกะไบต์ กดดอกจัน เก้าหนึ่งเก้า ดอกจัน สองสอง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ คืนเงินเท่าไหร่ตอนไหนนะครับ สองถึงสิบ บาทคืนเมื่อเติมเงินครั้งต่อ ต่อต่อไปนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ของแต่ละ การยืมจะมีจะขึ้นให้ชมด้านหลังคลิปนะครับ ก็จะเป็นการเน็ตหมดก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับสามารถจะทำงาน หรือจะส่งไลน์ด่วนอะไรก็สามารถยืมได้ที่เบอร์ตรงนี้นะครับ สิบ เมกก็คือเก้าดอกจัน เก้าหนึ่งเก้า ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมนะครับ ห้าสิบ เมกะไบต์ก็คือดอกจัน เก้าหนึ่งเก้า ดอกจัน สองสอง สี่เหลี่ยมนะครับกดโทรออกนะครับ เน็ตหมด แล้วก็ยืมได้สามารถส่งไลน์ฉุกเฉินอะไรไปหา คนที่รู้จักได้นะครับเมื่อเจออะไรฉุกเฉินได้นะครับ อ่าทีนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเช็คสิทธิ์ยืมเน็ต ทรูมูฟ สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งนะครับ ใช้งานมา อ่ามามากกว่า เก้าสิบ บาทนะครับ หรือใช้รวมมากกว่า สองร้อย มีเงินคงเหลือน้อยกว่าต้องน้อยกว่า ห้า บาทนะครับที่ในมือถือนะครับ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งตรวจสอบคุณสมบัติการยืมเน็ต ทรูมูฟ นะครับขั้นตอนที่สอง กดยืมเน็ต ทรูมูฟ โดยกด เก้าหนึ่งเก้า ดอกจันสอง เมื่อกี้ดอกจันสองก็คือ สิบ เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ดอกจัน เก้าหนึ่งเก้า ดอกจัน สองสอง ก็คือ ห้าสิบ เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สาม รอรับการยืนยัน การยืมเน็ตนะครับ ถ้าสำเร็จแล้วก็เริ่มใช้เน็ตสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือใช้ได้ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของทุกวันนะครับ ก็จะเป็นการยืมเน็ตของ ทรูมูฟ นะครับ ทีนี้เราจะทวนเบอร์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้กดทันนะครับ ก็จะขึ้นข้างหลังนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็นี้เป็นการยืมเน็ต ทรูมูฟ นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอฝากแล้วก็ขอ แนะนำเพียงแค่นี้นะครับเผื่อจะเป็น แนะนำให้เพื่อนๆใช้เผื่อเผื่อเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรได้นะครับ สำหรับนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ